หอยแครงตัวเท่านี้
โอ้มีให้ทิปด้วยแล้วการเนียน
เอ้า
เอาลูกค้าตกเก้าอี้เลย ตายแล้วลูก สวัสดีค่ะพี่ทิพย์เราอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่อาป๋า
อาป๋า
อาป๋ากุ้งย่างเกาหลีที่ใหญ่ที่สุดที่อยุธยา
เอ ออาป๋า ใช่เพราะว่าที่นี่แบบของดีของสดน้ำจิ้มอร่อยแบบทุกอย่างบริการดีอ่ะ
สดทุกอย่าง แต่เขาขาดอะไร
หานักร้อง
วันนี้เราสบายแล้วเข้าทางอย่างนี้ใช่ไหมยืนหน้าเวที
เดี๋ยว ไอ้ฝุ่นเอาเสื้อนักร้องมาให้
เขาไม่ได้ใส่แบบธรรมดาหรอ
นี่ไว้เช็ดเหงื่อไงตอนร้องเพลงก็เหงื่อตกอย่างนี้
แล้วปากกาเขียนเพลง
ปากกาไว้เขียนเพลง
โอเค
ไว้จด ใส่เสื้อก่อนดีมาใส่เสื้อก่อน อุ้ยอุ้ย
เสื้อนักร้องสไตล์มันเป็นสไตล์
คือเขาไม่ให้ร้องเพลงช่วงเนี้ย
มึงตลกตลกตลกแล้ว
เขาไม่ให้ร้องเพลงว่าเครื่องเสียงเขาดันเก็บหมดเลยช่วงโควิดใช่เป็นเด็กเสิร์ฟนะพี่ใช่เป็นเด็กเสิร์ฟนะพี่
แล้วให้ทำอะไร เป็นเด็กเสิร์ฟเลยเหรอแต่บอกตรงว่าถึงจะเป็นเด็กเสิร์ฟก็เข้าทางหนูเคยทำมาแล้วเด็กเสิร์ฟอ่ะ
ครับ
มาผู้จัดการร้านรออยู่แล้ว
อ๋อ
เอ้าเหรอไปพี่จ๋า
ไป สวัสดีค่ะป้าติ๋ม
สวัสดีครับป้าติ๋มครับ
ค่ะ
วันนี้หนูสองคนขอเป็นพนักงานเสิร์ฟได้ไหมคะ
ได้ค่ะหน้าที่ก็ไม่มีอะไรมากพอลูกค้ามาใช่ไหมคะเราก็ต้อนรับว่าเชิญค่ะมีกี่ท่านคะ
ค่ะ
แล้วก็พามาที่โต๊ะ
อ่า
โต๊ะไหนคะเรารับออเดอร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในบิลเนี่ยก็จะมีอธิบายไว้เสร็จผู้ใหญ่หัวละ
เราก็
299 จำนวนเราก็ลงไปเด็กเล็ก159 เด็กโต
299 ครับ
200
200 น้ำแข็งอะไรฟรีหนึ่งโต๊ะหนึ่งเตาเตาย่าง
ครับ
เตากับกระทะนี่คือแยกกันไม่เกี่ยว
อาหาร เตาอย่างเดียวกระทะเนี่ยเรามีให้อยู่แล้ว
เตาไว้เตาสำหรับคนที่กินแบบอาหารทะเล
หนึ่งเตา99 บาทแล้วก็ทิชชู่5 บาทที่เราจะคิดเพิ่มส่วนต่าง
อ๋อ
นะคะ แล้วเรามีคนละครึ่ง
รายได้แล้วก็ทิปส่วนมากที่พนักงานเขาได้
บริการดีก็ให้เขาก็ได้ดีค่ะ
เจ๊ฮะแล้วเงินวันนี้ได้เท่าไหร่คะเจ๊ที่มันเป็นเด็กเสิร์ฟ
ถ้าเป็นเด็กเสิร์ฟนอกเขาเรียกอะไรอะพาร์ทไทม์พาร์ทไทม์
ทุกทีเจ๊ให้รายเดือนใช่ไหมอ่ะหนูเป็นพาร์ทไทม์
พาร์ทไทม์ พาร์ทไทม์ก็อาจจะวันละ300
วันละ300 เราไม่ห่วงหรอกไอ้วันละ300เราห่วงไอ้ที่ว่าทิป
โอเค ติ๊บเราได้ติ๊บ
อ๋อทิปนี่
อันดับแรกเลยระหว่างที่รอลูกค้าเนี่ยพวกผมทำอะไรได้บ้างครับ
เราก็ต้องเตรียมแต่ละบาร์อาหารแต่ละบาร์
อาหาร
ใส่บาร์ใส่บาร์
เช่ นปูดองทำได้หมด
งั้นเดี๋ยวไปดูว่าตรงไหนทำได้ดีกว่าไป
ได้
โซนนี้เดี๋ยวเราเรียงปูก่อนปูดองใช่ไหมอันเนี้ยแกอยู่กับน้องเอตรงนี้เดี๋ยวพวกพี่ทำเอง
พี่จ๋าเรียง
ไม่เข้ามามาเพื่อจะนอน
Welcome to Thailand Welcome to Thailand
ถูกไหมเนี่ยน้องเอ
แล้วคือพี่ทิพย์ไม่ช่วยเลยเหรอ
เอาไฟข้างนอกอันนี้สบายไงอันนี้คือซีฟู้ด
ตลอด
พี่ทิพย์เดี๋ยวพี่ทิพย์เป็นคนตรวจดูว่าแถวตรงไหม
เองโลก
ใช่ อ่ะพี่จ๋าแถวตรง
ไปใช่ไหม ไปใช่ไหม
โอ้โหเล่น5 บาท10 บาทนี่เล่น
ดูเช็ค
เช็ค
น้องเอสวยไหม
ตรงไหมครับน้องเอ
ได้ไหม
สวยแต่จับ
อ๋อคือให้ชิดๆเลยโอเคต่อคือมือเราล้างมาแล้วไง
เราต้องบอกก่อนนะฮะ
จริงๆเราใส่ถุงมือนะเนี่ย
พนักงานอ่ะคือก่อนที่จะทำอะไรอย่างนี้ได้
เขาฉีดวัคซีนหมดแล้วที่นี่ไม่ต้องกังวลมาได้เลย
ครบนะฮะ
โอเคจริงๆตอนนี้มันจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้ราดสำหรับคนที่แบบอยากจะกินปูดองมีไข่ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูว่าไข่ที่นี่แบบ
ล้วนๆเลย
ดีมากดูๆแน่นๆเลยเจ๊หอยไหมอะคะหนูอยากไปทำหอยละ
แน่น
ตอนนี้นะเดี๋ยว
ขั้นตอนต่อไป
หอยนางรมที่เป็นราดน้ำจิ้มเลย
ใช่
เขาบอกว่าให้แงะออก
อุ้ย
ไล่หอยมาข้าง
ไล่หอย
มาข้างเดียวให้มันมากองอยู่ข้างเดียว
นี่ไงหอย มาอยู่ข้างนี้ละ
ข้างที่มันติด
นี่ไง
ติดนั่น
นี่มันจะได้มาเป็นแบบนี้
นี่
แล้วก็เดี๋ยวเรียง
จานละ4ตัว
จานละ4ตัวนี่
เดี๋ยวทำให้ดู
เอาง่ายว่าหอยสดนะครับเนี่ยนี่หอยสดนี่
เดี๋ยวดูอันนี้นะอันนี้น่าจะใหญ่สวยเลยนะ แป๊บนึงโห หอยที่นี่นะสดมากคือเขามีกรรมวิธีแต่ไม่บอกหรอกว่าทำยังไงนี่จะได้แบบนี้เลยพี่ลองบ้างไหมลอง
ว้ายสบายแล้วมาครับไหนดูดิ มาต้องเปิดอย่างนี้นะพี่นะ
อันนี้นี่ใกล้ชิดกันไปหรือเปล่า
อยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้นี่
มองเขาให้มองหอยไม่ได้ให้มองมะไม่ได้ให้มองมะ
วิธีการทำเนี่ยตัดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยแล้วก็แหกปึ๊บแล้วก็ตัวเบลเลอร์แล้วก็ตัวเบลเลอร์พี่จ๋าชิมดูดิสดอ่ะพี่จ๋าชิม
เดี๋ยวแช่น้ำอันนี้ก่อนล้างน้ำ
ชิมดู เป็นยังไงสดไหมสดไหมสดไหมว้าวบอก
หวานมากเนื้อหวานเอามีเอาช้อนมาเลยหนูจะแงะกินต่อหนูจะแงะกินต่อ
งานนี้ต้องเป็นพี่จ๋าเพราะว่าการเรียงปลาอะไรนะ
ปลากระพง
ปลากระพงปลากระพงเขาทำอะไรนะ
ปลากระพงก็ต้มยำไง
โอ้มาร้านนี้คือแบบว่า
คุ้มนะ
อาหารเยอะมากผมจะดูนะ
ดูอีกแล้วดูอีกแล้วไม่เห็นทำเลยบอกเลยนะบูธนี้เป็นบูธแบบปลากระพงต้มยำจะน้ำข้นน้ำใสก็บอกเจ๊ได้ จริงเหรอคะเจ๊เดี๋ยวหนูต้องชิมว่าหนูสะอื้อหรือเปล่า
มาครับมาดูกุ้งสดกันมาดูกุ้งสด
บอกเลยนะว่ากุ้งที่นี่แบบสดมากเดี๋ยวจะทำให้ดูกุ้งมันดุกดิกมาก
หนีบด้วยนะครับถ้าจับไม่เป็นมันจะหนีบ
อันนี้เทได้เลย
เทได้เลย พร้อมนะครับไปพี่จ๋าไป โอเคถ้าพอเราบอกนะครับโอเคพอ
ไปตู้อื่น
ตัวไหนพี่จ๋าจองไว้
ทุกตัวที่มีไข่โอ้ตัวนี้ตัวนี้จองตัวนี้
โอ้มันใสมาก
จองตัวนี้เดี๋ยวจะ
จองเหรอเฮ้ย เดี๋ยวเจ๊หักเงินเดี๋ยวเจ๊หักเงินมาพี่มา
เดี๋ยวให้พี่เขาช่วยประคอง
มาพี่ประคองเรื่องส้ม เฮ้ย ระวังนะพี่จ๋ากุ้งหนีบ
หนูไม่โดน
เหรอ
โอ้พี่ทิศตอนนี้ลูกค้ามาแล้วนี่กี่โมงพี่ทิศดูนาฬิกาดิ
นี่เพิ่งกี่โมงเองบ่าย 3ลูกค้าเข้าแล้วนะฮะ
เยอะมาก
ลูกค้าชุดแรกมา
ไปเลยไหม
ไปดูลูกค้าชุดแรกสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมากี่ท่านนะครับ
8 คนพอดีเลย2โต๊ะค่ะพี่เอาเตาด้วยนะคะเตาด้วยตอนนี้มีผู้ใหญ่1
2 3 4 5 6ผู้ใหญ่6ท่าน
อีกคนนึงเข้า
ใช้คนละครึ่งได้ค่ะวันนี้อ๋อผู้ใหญ่คนหนึ่งคะ
อ๋อผู้ใหญ่7ครับ
ผู้ใหญ่7เด็กโต1
พี่จ๋าเปิดไปแล้วนะฮะตะกี้นี่มันง่ายว่ะ
หนูชื่อจ๋านะคะคนนี้ชื่อพิทิศนะคะ
ครับอย่าลืมนะครับ
กดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาลงเตาให้
ลงเตาให้นะครับ
แหมเนียนเลยนะทิศ
ได้ไหมครับจ๋าครับ
ได้ไม่ความนะไม่ความเตาอยู่ในนี้ใช่ไหม แล้วก็เนียน
แล้วก็
ลูกค้าตกเก้าอี้เลยตายแล้วลูกค้า
เดี๋ยว
ลูกค้าโอ้ลูกค้าดีใจนะคะเมื่อกี้
อันนี้มุกหรือเปล่าครับเสียครับโอ้โหเสียเราตายแล้ว
โอ้ตอนนี้เลยลูกค้าเยอะมากเดี๋ยวพอใส่เตาเสร็จเดี๋ยวเราจะไปดูแลพวกเครื่องดื่มเติมน้ำเติมอะไรให้ลูกค้า
งานบริการไว้ใจจ๋า
พี่ทำอะไรอ่ะ
ผมยื่นสั่ง
อ้าวลูกค้าคนใหม่มาแล้วไปเช็คลูกค้าเดี๋ยวมาเติมกุ้ง
ไป
ไปไหน
รับลูกค้า VIP
น่าคุ้นๆนะลูกค้าคนนี้
มาจากแคลิฟอร์เนีย
หรอแต่ว่าเห็นเขาไปทำสี
ไปดูกุ้งลูกค้าคนนั้นเขาจะเอาไปแล้วคุณลูกค้าเป็นผู้ใหญ่หัวละ299นะคะมีบุฟเฟ่น้ำทุกอย่างฟรีหมดแต่ว่าถ้าจะเพิ่มเตาและกินซีฟู้ดต้องเพิ่มเตาอีก99 บาทเอาไหมคะ
เอาหมด
ขอไปเสิร์ฟกุ้งก่อนนะ
พี่จ๋าไปเลยเดี๋ยวผมมาใส่ให้อีกไป
ได้แล้วกุ้งน็อกแล้วไม่ดิ้นแล้วนะคะไปหาลูกค้าก่อนไปลูกอันนี้ค่ะเป็นบริการพิเศษนะคะทุกทีคุณลูกค้าจะต้องเสิร์ฟเองแต่แบบพี่น่ารักน่ารักน่ารักก็เลยมาเสิร์ฟให้
ขอบคุณค่ะ
น็อกแล้วค่ะมันไม่เต้นละ
อันนี้เรามารอลูกค้าที่จะสั่งน้ำแข็งนะครับเพราะเรามีบริการแบบพร้อมแล้ว
เดี๋ยวเข็น
ขอน้ำ
ไปก่อนเดี๋ยวหนูเข็นเตา
ขอน้ำแล้วโอ้โห
โอ้พร้อมเตาก็มา
น้ำแข็งใหม่สดเย็นทุกก้อนนะครับ
ก้อนไหนเย็นสุดอะคะ
เดี๋ยวเจ๊ให้ผมชิมให้หรือว่าเจ๊จะชิมเองครับ
ขออนุญาตเติมเตาหน่อยนะคะ
อุ้ยต้องลุกไหมคะหรือว่า
ไม่ต้องค่ะนั่งเลยค่ะนั่งเลย
อันตรายไหมครับวันนี้
โอ้น้องผู้หญิงเดี๋ยวพี่บังให้
อันนี้เรามากันเยอะมากเลยอ่ะสี่เตาได้ไหมคะ
อ๋อก็เป็นเตาหมูกระทะ2และเตาย่าง2นะคะ
ร้านนี้มีอะไรอร่อยครับที่นี่
โอ้ยที่นี่สดทุกอย่างเลยเมื่อเช้าแบบทำเองกับมือเลย
สดทุกอย่างครับเน้นบุฟเฟ่สดๆใหม่ๆหอยแครงตัวเท่านี้
เดี๋ยวเร่งไฟให้นะคะลูกค้า
ไฟที่นี่บูดบูดบูดก็ทำไมเหม็นจัง
อยู่กันสองคนค่ะ
ตอนนี้ดูแลสองคนเหรอ
ตอนนี้ดูแลตอนนี้เลย
ใช่ไหม
สองคน
แค่สองนะ
ครับ ครับเฮีย
อุ้ยได้8 บาทไม่น่าเชื่อว่าสืบนานาสถิต ไม่น่าเชื่อว่าครูไพบูลย์
เราไว้อม
โอเคขอบคุณค่ะลูกค้า
ครับ
เก็บเงินเลยนะคะของพี่ผู้ใหญ่2คนคนละ299 2คนแล้วก็มีเพิ่มเตาย่างอันหนึ่งทั้งหมด702 บาท
นะครับรวมค่าน้ำค่าไฟและบิลที่ค้างไว้กูค้างค่าน้ำคนไหนกูค้างค่าน้ำคนไหน
เดี๋ยวมาทอนให้
โอเค อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
โอเคครับ
ทำอะไรพี่จ๋า
ให้เจ๊ส่งให้เจ๊พี่โอเจ๊ทอนให้อยู่702 บาทนับเงินทอนเดี๋ยวเจ๊ทอนเกินไง206 8 9 298 บาทใช่ไหมถูกไหมเจ๊ค่ะ
ทอนไปทอนก่อน โต๊ะอยู่ตรง
โต๊ะอยู่ไหนแล้ววะโต๊ะอยู่ไหนแล้ววะอ๋ออยู่นู่น ทอนนะพี่
ครับผม
ขอบคุณนะคะมากินอีกนะคะพี่
ครับผม
พี่ทิพย์เก็บโต๊ะเก็บโต๊ะ จอดเลยค่ะพี่ทิพย์
ครับเอาเลยครับพี่จ๋าครับ
อาหาร
ครับเศษอาหารทางนี้ครับ ส่งมาได้ส่งมาครับ จ๋า ส่งให้ส่งให้
สบายเนาะส่งอย่างเดียวเนี่ย
ส่ง
แท็กซี่ต้นนึงครับ มีต้นนึงใช่ไหม
โอเคไปพี่จ๋าไปโน่น
โต๊ะนี้เหรอ อ้าวของเฮีย มาสองท่านมีเตาย่างหนึ่ง702 บาทค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อย
มากเลยอ่ะ
ฮะ
คุ้มมาก
คุ้มมากเหรอคะ
มาจากเฟซบุ๊กครับ
อ๋อ
แฟนคลับ
ขอบคุณค่ะค่ะแต่ฮารุใช่ไหม เดี๋ยวหนูมาทอนให้ค่ะแป๊บนึงค่ะ ไปหาเจ๊โอ้เจ๊มาอีกแล้ว ดูเจ๊ยิ้มเลยเจ๊ทอนเกินหนูเก็บนะคะ298 บาทโอเค อ้าวเนี่ยหา298ทางทอนค่ะ ขอบคุณมากนะคะโอกาสหน้ามาใหม่
แล้วก็อร่อยมาก
อร่อยมาก
มาใหม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวเผื่อได้เจอหนูอีก
ครับโอเคครับ
โอ้มีให้ทิปด้วย
นิดหน่อยนิดหน่อย
โอ้ขอบคุณค่ะโอ้โห112นะคะหนูมา12โอเค พี่ชิดอดอีกแล้ว โตนั้นเป็นแฟนคลับเขาบอกมากี่คนหนูก็บอก1 2
อีกแล้วโอ้
โอ้นี่หนูได้ทิป500แล้วอ่ะ
โต๊ะแฟนคลับอ่ะนะ ให้สองเลยเหรอ
ให้สองก็ถามว่ามากี่คนหนูก็1 2ค่ะ
อ้าวแล้วผมอ่ะ
พี่ทำอะไรอ่ะ
ผมยื่นสั่งผม สั่ง
เดี๋ยวเก็บโต๊ะเดี๋ยวหนูเก็บเงินกัน
นี่บินมาอีกแล้ว
โต๊ะไหน โต๊ะนี้
ไปพี่จ๋า
ตอนนี้มีหัวทั้งหมด11หัวเพื่อนกลับแล้วคะ
เพื่อนๆไปเข้าห้องน้ำค่ะ
อ๋อ แล้วก็มีเตาย่างทั้งหมด3เช็ดชู่ใช้3เดี๋ยวกดเลขแป๊บ11คูณ299 3289เตา3 297ทิชชู่15 บาท 3,601 บาทค่ะเจ๊
สแกนคนละครึ่งได้ใช่ไหม
ได้ครับฝั่งโน้นเลย
ถ้าเจ๊สแกนเดี๋ยวไปทางนู้นได้เลย
ได้ค่ะ บริการดีมากเลยอ่ะ มากี่คนคะ
1 2 3 4
กูไม่ทัน
อ๋อ1 2แล้วก็3 4อ่ะเอาไปแบ่งกันนะคะ1 2
ว้าว1 2
อ่ะ3 4ใช่ไหมคะ
ครับครับ
โอเคค่ะแบ่งกันนะคะ
เดี๋ยว เท่านี้เหรอครับเจ๊
ถ้าไม่เอาเอาคืนค่ะถ้าไม่เอาเอาคืน
เอาค่ะเจ๊เดี๋ยวเก็บโต๊ะให้เจ๊เป็นสแกนนะคะเอาเข็นของมาเก็บโต๊ะแล้วพี่ทิศ นี่ลูกพี่เราวันนี้นะคุณเอก
ครับผม
คุณเอกเป็นเทรนเนอร์ให้เราวันนี้สนุกมากพี่เอกขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่เอกครับ
วันนี้นะบอกเลยว่าอาหารที่นี่อร่อยมากนะ
แล้วก็สดทุกอย่าง
สดทุกอย่างบอกเลยแล้วก็บริการดีพนักงานที่นี่ทุกคนแบบน่ารักมาก
ครับ ยังไงก็เนาะรายการเราวันนี้ก็เต็มที่แล้วกับอาชีพนี้อาชีพอะไรพี่จ๋า
อาชีพเป็นพนักงานเสิร์ฟตั้งแต่แบบรู้กระบวนการตั้งแต่เตรียมของจัดร้านเช็ดโต๊ะรับแขกเสิร์ฟทุกอย่างเลย วันนี้นะหนูได้ทิปทั้งหมด500 บาทนะเจ๊ให้อีกเมื่อกี้เป็น600พี่ได้100 เดียวแล้วเนี่ย
ครับ
<laughs> ไม่เป็นไรวันนี้ก็สนุกมากบอกตรงนะ
เหนื่อยมาก
ก็เหนื่อยแต่แบบมันก็สนุกนะแต่แบบ
ได้รู้ว่าอาชีพในเมืองไทยมีอย่างนี้ด้วย
แล้วก็เป็นอาชีพที่เป็นคนต้องเป็นคนที่มีใจรักบริการเพราะว่าการที่ทำอาชีพนี้ทุกคนต้องแบบยิ้มแย้มอัธยาศัยดีแบบพูดจาอะไรอย่างนี้กับลูกค้าเนาะก็ใครที่มากินข้าวเนาะแล้วก็เจอแบบ คนเสิร์ฟพนักงานดีๆบางทีเราให้ทิปอะไรมันก็เป็นเหมือนสินน้ำใจและเป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำอาชีพนี้เหมือนกันก็เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับน้องพี่นี่เราด้วยอาทิตย์หน้าเราจะไปทำอาชีพอะไร
อยากให้ทำอะไรก็
พิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลยเดี๋ยววันนี้ขอไปทำงานก่อนวันนี้ได้ตั้ง3คนละ300นะเงินแรงวันนี้
ให้พี่จ๋าไปเลย อันนี้เขาหนีบอะไร
หนีบมูหนีบพี่